ทางด้านของพลตรีคณิศรอาสมะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 ก็ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานพร้อมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยที่อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยดินโคลนถล่มมาอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนบ้านบ่อหลวงสาขาห้วยโป่งตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านหลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันค่ะแล้วก็เกิดเป็นดินโคลนถล่มลงมาปิดเส้นทางจราจรถนนถูกตัดขาดหลายจุดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาจึงต้องอพยพประชาชน 13 ครอบครัวมาอยู่ในที่ปลอดภัย ผู้บัญชาการทหารบกที่ 38 ได้มีการมอบของอุปโภคบริโภคให้กำลังใจเน้นย้ำให้กำลังพลดูแลผู้อพยพเป็นอย่างดีและกำชับนะคะว่าให้คอยเฝ้าระวังหากเกิดเหตุซ้ำขณะที่ชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ตั้งจุดบริการทางการแพทย์ตรวจรักษาสุขภาพและแจกจ่ายยารักษาโรคเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีอาการป่วยด้วยอาการปวดกล้ามเนื้อปวดตามข้อร่างกายแล้วก็ภูมิแพ้สถานการณ์ที่บ่อเกลือตอนนี้ก็อาจจะยังเห็นน้ำเป็นสีแดงขุ่นเพราะว่ามีน้ำป่าที่ลงมาในพื้นที่อยู่นะคะ
ค่ะ